เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่ที่บ้านใหม่ของผมนะฮะก็คืออยู่ที่แมปใหม่นะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำการสร้างบ้านไปเนาะนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเราก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาแต่งบ้านกันนะครับแต่ว่าอันดับแรกครับผมจะพาทุกคนมาทำถนนก่อนนะฮะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับเราใช้เป็นพื้นที่โรงงานเนาะในการเข้าออกบ้านเรานะครับซึ่ง ทางตรงไปตรงเนี้ยมันตันนะครับผมเป็นทางตันนะครับก็คือเรายังไม่มีทางเข้าบ้านตายตัวนะครับผม คลิปนี้นะครับก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาสร้างถนนนะครับผมก็คือสร้างทางเข้าบ้านนะครับเป็นทางส่วนบุคคลนี่แหละนะครับผมก็คือจะสร้างผ่านที่ดินของผมเองนะฮะที่ซื้อไว้เมื่อวานนะ ก็จะใช้รถไถครับเป็น L3608SP ครับผมก็จะใช้คันนี้เลยนะครับบุกเบิกถนนใหม่ นี่ครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับก็พักงาน10ล้อไว้ก่อนนะครับวันนี้ มาเดี๋ยวพามาตกแต่งบ้านก่อนนะครับเอาให้มันแบบพร้อมนะฮะ จะได้แบบไม่รบกวนคนอื่นเขานะครับผม นี่ผมจะทำตรงนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่ดินของผมเองนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นผ่านเคลียร์ลิงนะครับก็ดันไปเลยนะครับผม ดันไปเลยนะผมจะเบิกทางไปเลยนะครับผมจะเบิกใหญ่พอสมควรเลยนะ เอาใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับมันจะไปออกตรง ซอยนะครับผมเป็นซอย เล็กๆนะครับซึ่งมันก็น่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ ก็เลยทำเป็นทางส่วนบุคคลเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกครับเราจะดันพวก เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่อยู่ในสวนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพวกถั่วหรือเปล่าถั่วนะฮะ เดี๋ยวดันออกก่อนนะครับ ดันออกก่อน นี่ครับมันก็มาออกตรงนี้พอดีครับ โอเค <laughs> เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะดันกลับด้วยนะทุกคนนะ ก็จะเอาให้มันใหญ่ๆเลยพอดี10ล้อวิ่งนั่นแหละนะฮะ ก็ดันออกก่อนนะครับจะได้แบบทำอะไรมันจะได้ง่ายนะ โอเค นะครับดันกลับครับทีนี้ ผมว่าดันไปกลับ2รอบก็น่าจะพอแล้วนะน่าจะแบบเพียงพอต่อการ วิ่งแล้วนะครับนี่มันก็ใหญ่ใหญ่เรื่องอยู่นะครับ <laughs> ทีนี้ผมจะพามาปูคอนกรีตนะ มาทำเป็นพื้นคอนกรีตนี่แหละ อันนี้เป็นดินนะเป็นดินลูกรังนะครับ นี่ดีนะเรามีรถไถ <laughs> เอาไว้ใช้ครับ นี่ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยสไตล์ผมนะ คลิปเมื่อวานเราเป็นคนเล่ร่อนอยู่คลิปนี้เรามีบ้านแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวทำตรงนั้นออกก่อน ปึ๊บมามันจบตรงนี้พอดีครับ ทีนี้ครับทีนี้เราจะมา ทำการ ปูพื้นคอนกรีตแล้วกันนะครับ ปูพื้นคอนกรีตเป็นคอนกรีตอันนี้นะทุกคนนะ แบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวทำไปให้มันสุดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็แบบต้องใช้สมาธิหน่อยนะฮะต้องแบบทำให้มันสวยๆนะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ครับ นี่ ถนนกว้างก็เรื่องอยู่ นะฮะ ทีนี้มันเหมือนจะโล่งๆไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาติดไฟด้วยซึ่งบ้านผมก็ยังไม่ได้ติดไฟเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะมาติดไฟด้วยนะครับติดไฟที่บ้าน ติดไฟที่บ้านเสร็จค่อยมาติดไฟที่ถนนแล้วกัน นี่ ผมจะติดมึงสองฝั่งเลย ปึ๊บโอเคสุดพอดีครับสวยเลย นะฮะยาวครับประมาณโลนึงได้ไหมนี่ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาไฟมาติดก่อนเป็นไฟหลอดแบบธรรมดาเนาะเอาไหนดีอะ เอาอันนี้ดีกว่าพื้นที่ใช้พื้นที่น้อยเดี๋ยวผมจะเริ่มติดตามบ้านก่อนบ้านหน้าบ้านมีแล้วอันนึง แล้วก็เดี๋ยวไปติดหลังบ้านด้วยหลังบ้านนี่เอาไว้อันนึงครับ ที่หน้าโกดังครับก็เดี๋ยว เอาไว้อันนึงนะฮะเอ๊ะอันนี้ทำไม่ติดไม่ได้ปะ โอเคได้แล้ว ด้านหลังครับก็อีกอันนึง ติดด้านหน้าก่อนดีกว่าด้านหน้าไม่ค่อยมีไฟเอาตรงนี้สักสองต้น ตอนนี้ทางเข้านะครับทางเข้า มันจะเกะกะไหมว่าเวลาเลี้ยวเข้านี่ไม่น่าหรอกมั้งเดี๋ยวผมจะติดฝั่งนี้ได้ไหมนี่ ติดฝั่งนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมมาติดที่ถนนเลยแล้วกัน หันองศาก่อนนะครับสักประมาณ90องศานะ แบบนี้ครับ โอเค เอ้ามันติดได้แต่ฝั่งนี้นี่หว่า <laughs> ติดไม่ได้ว่ะ เฮ้ยฝั่งนี้ติดได้อยู่ โอเคครับ ปึ๊บนี่ถนนนะติดตามถนนไปเลยฝั่งนี้ผมจะปลูกเป็นต้นไม้แล้วกัน อ๋อบางที่มันก็แบบมันไม่ให้สร้างว่ะมันไม่ให้ติดตั้งว่ะมันติดตั้งได้แบบเป็นบางที่นะ ตรงไหนตั้งได้ผมก็จะตั้งไปเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นต้องแบบวางถี่มากก็ได้นะ อันนี้เสาไฟนะคนนั้นมองดีๆนะ อันนี้ เดี๋ยวเผื่อพื้นที่ไว้ตีวง10 ล้อด้วย โอเคครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ผมมาตั้งต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้เดี๋ยวเอาเป็นต้นอะไรดีวะเนี่ย มีต้นอันนี้นะ ต้นนี้มันเหมือนมันจะรกเกินไป มีต้นอะไรบ้างเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ใหญ่มีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่สร้างไม่ได้ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดูต้นไม้ก่อน ต้นสนไม่ค่อยคือเท่าไหร่ เอาให้มันเหมือนแบบสวยๆอ่ะ ต้นนี้ดีกว่าครับทุกคน นี่เลยเดี๋ยวลองตั้งดูก่อนสักต้นหนึ่ง ปึ๊บสวยเลยนะครับ สวยเลยสวยเลย ปึ๊บเดี๋ยวผมตั้งไปจนสุดเลยครับ มันลอยหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันลอยเว้ย มันลอยนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง นะครับ นี่ไม่รู้ว่าตั้งเท่ากันหรือเปล่านะผมกะเอาแล้วกันใช้สายตานะวัด <laughs> ใช้สายตาวัดแล้วกัน โอเค มันห่างไปวะเนี่ยห่างไปว่ะทุกคน เดี๋ยวเอาถี่ๆเลยแล้วกันนะ ห่างไปห่างไป ไอ้ต้นนี้มันปลูกง่ายนะ ฮึบ ชึบ เอาแล้วจะสุดแล้ว ต้นไม้มันจะลอยวะทุกคน ผมว่าผมพลาดแล้วแหละผมปลูกต้นอันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววางไปก่อนนะฮะ วางเสร็จก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะคือหรือเปล่า2 3 4 5 7อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันส่วนพื้นที่ตรงนี้เอาไว้แต่ตีวงกว้างนะ เอาละครับโอ้ปลูกต้นไม้ไว้ตรงกันว่ะโอ้โหตาเอียงตาเขีย <laughs> เอาละอันนี้คือทางเข้านะ มันมีสวนมันไม่ค่อยสวยว่ะด้านข้างนี่ผมจะเอาดินลบนะทุกคน ผมจะเอาเป็นดินนะฮะลบด้านข้างไปเลย แบบนี้ครับ เดี๋ยวลบพอประมาณแล้วกันนะ นี่เอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะก็คือแบบสวนก็ให้มันอยู่แบบอยู่แต่มันนะไม่ให้มันเลยเข้ามาเขตถนน อ่ะผมจะลบไปแบบนี้เลยลบให้หมดเลย เพราะมันน่าจะสวยกว่ากันอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้จะเอาใหญ่หน่อย เพราะฝั่งนี้มีต้นไม้ครับ ปึ๊บไปเลย โอเคครับผมนี่ก็แบบพอดูได้นะ เรียบร้อย เอาละครับถนนก็ได้แล้วแต่ว่าไฟนี่คือแบบมันวางถี่ไม่ได้นะ <laughs> ต้องวางแบบตามพื้นที่นะครับ เอาละครับตอนนี้ได้ถนนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าต้องทำอะไรตรงไหนอีก ไอ้ตรงนี้มันต้องไถทิ้งป่ะเนี่ยไอ้ตรงมันต้องดันทิ้งเนี่ยทุกคน ไอ้ที่เป็น ที่มันเหลือจากการทำถนนเนี่ยไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย ผมจะดันทิ้งกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดันออกเลยไม่สวยว่ะ ให้มันอยู่แบบ เฉพาะข้างหลังก็พอละโอ้ชนต้นไม้ ต้นไม้ก็แบบปลูกไม่ค่อยตรงกันนะครับ <laughs> โหดันยากเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่มันแคบนะฮะ อันนี้ใช้เวลานิดนึง อยากให้มันสะอาดเลย ดัน ตรงนี้ติดเสาไฟก็ดันอย่างเดียวครับ นะดันอย่างเดียว สายดันครับสายดันชนนะฮะชน ครับผม ดันอย่างเดียวฮะ โอ้มันติดว่ะ มันติดอะไรวะ ดันไม่ไปอ่ะ เอาละ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูหน่อย มีอะไรตกแต่งบ้างวะ อันนี้เป็นบ้าน โมเดิร์นนะ อันนี้คอกวัวคอกไก่ไม่เลี้ยงไก่หรอก มีไซโลข้าวนะครับ ไซโลข้าวแล้วก็มีบ้านสองชั้น นะฮะ ผมจะทำอะไรดีวะ เอาตาช่างกับไซโลมาวางดีไหมนี่ เอาตาชั่งนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะวางได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองครับ ต้องลองมันวางได้ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ มันจะวางได้อยู่ ปึ๊บโอเค ชิบหายละ เราเลี้ยวมานี่คือแบบเราต้องขึ้นตาชั่งเลยนะนี่ ไม่เป็นไรครับ โกดังเรามีแล้วนะครับเหลือโกดังเล็กเดี๋ยวเรามาตั้งโกดังเล็กกันเผื่อได้เอางานมาลง โอ้โกดังเล็กเล็กอะไรวะโคตรใหญ่เลย เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ตั้งไว้ได้อะ พื้นที่มันน้อยมากเลย ตั้งอะไรมันตั้งอะไรไม่ค่อยได้นะ นะเอาต้นนี้มาตั้งหน้าบ้านแล้วกัน <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเอาต้นอะไรมาตั้งละ น่าจะคืออยู่เนาะ เดี๋ยวปลูกตามข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ โอเค สวยเลยครับ ก็คือแบบเป็นกำแพงกั้นไปเลยนะฝั่งนี้นะ เอาละครับจากเกม10ล้อมาเป็นเกมสร้างบ้าน จัดไปครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็ใหญ่ไปเอาเท่านี้ก็พอ สวยนะฮะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับได้อยู่ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวปลูกเหมือนกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะปลูกอีกต้นหนึ่ง ผมจะเป็นต้นไม้อันนี้แทนครับชื่อว่าอะไรวะ ต้นเมเปิลทีอะไรสักอย่างนี่ ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่า ปลูกได้เป็นบางที่หรือเปล่า เนี่ย ปลูกได้แต่แบบเนี้ย เนี่ย อ๋อ อ่ะโซนฝั่งนี้ก็น่าจะสร้างไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะโอเค เอาล่ะน่าจะได้แค่นี้ครับผมนี่ เอารถไถไปเก็บก่อนฝั่งนี้ยังไม่ได้เอาดินมาลงเลย เอาล่ะเอาไว้ก่อนครับ ตาช่างเราไม่รู้ว่าวางแบบ ได้อันนี้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยว ขอล้างรถไถเก็บไว้ก่อน ไปใช้งานมาครับต้องล้างออก โอ้โหล้างไม่ออกด้วยวะดินติดหนามากเลย เราต้องใช้แบบเครื่องฉีดนะฮะ ฉีดหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวลองเอา10 ล้อไปดูหน่อยนะครับไปวิ่งดู ตอนนี้ในแมปนี้มีรถพ่วง10 ล้อ2 คันนะฮะ <laughs> เอาไว้ทำมาหากินครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าต้นไม้มันจะลอยบ้างนะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกัน ซึ่งเราออกมาทางนี้ครับมันจะ ไปออกถนนใหญ่พอดีนะ มันทางเข้ามันก็อาจจะแบบ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับผม นี่มันบอกถนนใหญ่พอดี ทีนี้เราจะกลับบ้านใช่ไหมเราจะต้องแบบเลี้ยวเข้าซอยโรงงานซึ่ง มันจะอยู่ซอยนี้ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ถนนสาธารณะครับมันเป็นทางเข้า ของโรงงานนะฮะ นี่กลับบ้านเราได้เหมือนกัน โอเคครับเรียบร้อย อันนี้วันนี้เรามา ทำถนนเนาะแล้วก็แต่งบ้านนิดหน่อยนะครับผมคลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรแล้วน่าจะไปวิ่งงานนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนนะ คลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับไปแล้ว